คู่เอกที่ทุกท่านรอคอยครับ ที่สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทูศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับต้องขอบคุณด้วยครับแอปพลิเคชัน พลาย ที วี
วีนี่ เหมือนกับนั่งดูในเวทีเลยครับช้ากว่ากันไม่เกินขวากับขวาอรรถพลต้องเล่นลูกหนักนะครับขยับ
ครับ มัน ครับเตะกันคอศอกกับเข่าลอยรับไปทันที หนึ่งหมื่น บาท และกำจัดศัตรูพืชปลวกเพลี้ยแมลงหนึ่งเก้าสามห้า เก้าหกแปดหนึ่ง ศูนย์แปดห้า หกหกศูนย์ แปดห้าหกห้านะครับรวมถึง ไลน์ แอท ที พี ไอ พี
จะไม่ได้ยินเสียงระฆังยกสุดท้ายนะครับโอ้โหดูครับ จังหวะทั้งคู่ออกอาวุธน่ากลัวเลยครับ ถ้ายกสองออกอาวุธกันแบบนี้ซ้ายหน้าดีสวยครับเจาะยางคืนไปครับ
ยังใกล้เคียงกันอยู่โอ้โหโดนเจาะยางอีกแล้วดูนะครับจังหวะเริ่มจะฉายความแข็งแรงให้เห็นแล้วนะครับอรรถพล
ฉัตรชัยเล็กอ่ะนี่โอ้โหนี่ครับมา
แล้วครับโอ้โหฉัตรชัยเล็กมาเอาอย่าอย่าอย่าตกใจครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้มา หวดแข้งคืนเลยครับ โอ้หน้าตานี่มากาจะขู่เอาให้อยู่เลยครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์มาเอามีมีบวกศอกแล้วครับวงในวงในมาล็อกล็อกแต่ว่าเจอลูกป้าย
ทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูขอบคุณยาดมตราถ้วยทองเพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจมีสองกลิ่นยาดมตราถ้วยทองขอขอบพระคุณครับ
อรรถพลนี่เล็กกว่าก็จริงนะครับแต่แข็งแรงพยายามจะเบียดนะครับเข้าไปปล้ำในนะครับมีหมัดนำไปก่อนในก็มีลูกขวางด้วยเอาละครับแตกแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ว่าฉัตรชัยเล็กนะครับโอ้มีหมัดมีศอกคอยบวกอยู่เหมือน
โนแก้มโอ้โหยิ่งยิ่งโมโหใหญ่โดนดักแทงเข้าไปครับอรรถพลเอาโดนดักวางแข้งสวนหมัดหมัดมาแข้งมาแลกแลกโอ้โหแม่แข้งกับหมัดครับ
นี่นี่ครับคุกซ้ายมาโอ้โหดูนี่ครับอยู่ไหนอยู่ไหนฉัตรชัยเล็กอยู่ไหนโอ้ยเอาเอาโอ้ยโดดโดด
ชัยเล็กเองนะครับว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าขยับอู้แต่ยังคูอยู่ตลอดนะครับอรรถพลต่อยท้องต่อย
เล็งเล็งอยู่ครับเล็งอรรถพลเล็งอ่าโดนทีไปก่อน อ่าเดินอ่าเริ่มเริ่มจะช้าลงเหมือนกันนะครับทางด้านอรรถพลครับ
โอ้ย โอ้โหดูครับ มาของดี วันศุกร์ของเราในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับ
ออกมาเดินคู่เหมือนเดิมนะครับอรรถพลเข้าไปต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำใน
อ่าอาวุธนี่ออกแล้วโอ้โหมันชัดเจนแต่ว่าแกอาจจะ อ่าประหยัดอาวุธไปนิดนึงอ่ะครับพอเตะได้นี่มาสวยเลยครับอ่ะมีกระโดดเตะเล็งเล็งให้แม่นหน่อยครับแต่เนี่ยแกแกเตะทีนึงแกก็ ออกมาถอยอีกแล้วครับ อ่าดูครับโอ้โหแต่ว่าอรรถพลนี่แกไม่ไม่เปิดช่องไฟอะครับ
มาต้องเดิน ดูครับชัดเข้าหาอยู่ครับ
แต่ทีมงานนี่ตะโกนบอกให้ก่อนต่อยท้องต่อยหน้าพยักหน้าขู่ด้วยครับ
อือหือ ว่า อ่ะตั้งไว้เดินขู่ครับอ่ะสาดแข้งไปครับมาตั้งไว้โอ้โห
ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคอสวนภูรีสอร์ทเป่าออแกไนเซอร์หาดใหญ่น้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยเจเจปอซาวน่าพร้อมด้วยเดอะสเปซขอนแก่นนะครับวันนี้ครับ
หนัดเลยครับดูนะครับแล้วก็ดักเตะดูจะมั่นอกมั่นใจคุมเกม แต่ว่าฉัตรชัยเล็กยกนี้นี่ก็พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่นะครับทั้งหมัดทั้งศอกนี่เอาเลยครับนี่นะครับมาหนักๆแรงๆเหมือนกัน
อ่ะเวียงไปครับเวียงไปครับ อาวุธมวยไทยนี่
แผนหรือว่าจะเป็นแผนไว้เล่งยกห้านี่ฉัตรชัยเล็ก โอ้โหดูว่าแต่ว่าอากพลโอ้ดูครับโดนขวางโอ้ดูครับมาลูกนี้เฉียบขาดครับฉัตรชัยเล็ก มาเอ้าเริ่มจะลุกช้าเหมือนกันเริ่มจะลุกช้าเหมือนครับอรรถพลเอ้าดูฉัตรชัยเล็กนี่ครับว่าเป็นแผนหรือเปล่ามาเดินยกสุดท้าย
โอ้เดินทำก็ทำได้นะครับอย่างที่บอกนะครับสี่ยกแรกนี่โอ้ไปตั้งรับเยอะเหลือเกินนะครับ
กรรมการธีรวุฒิศรีละครครับ เดินรวบรวมไปให้คะแนน อ่ะสุดท้ายท้ายสุดครับ ไปที่มุมแดงครับอรรถพล ส.เพชรพระธาตุครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนฉัตรชัยเล็กศิษย์ทองปอนไป เกือบ